กิน
นะไปได้ทางนั้นแล้วเนอะ
จี้ไปหาเขา
กิน เขากินนะไม่ใช่เรากิน
อ้าว
ไปหาเขาอีกแล้ว
ตัวเดิม
เออให้ลุ่งหมดนะมันก็ตีไปหาเขา
อ่า อ่า
นะนะ
บอกแล้ว
ก็โดนเขาตีกลับ
โต้กันไปโต้กันมา
ไปไปเยอะตัว
ตีไปอย่างทางเดียวเลยไง
เออ
สนามมันกว้างนะไม่ไปอ่ะ
กลัวไปหาตัวอื่นกว่าไม่ได้ไม่นุก เอาตัวเดียว
จะโตไม่นาน
แล้วไปตัวเดียวจริงๆเลยไง
ไปหาจุดที่เขาอ่อนๆหน่อยสิลูก เออ เอาละ นั่น ลวนเบอร์กามอตแล้วครับท่าน
แพ้
อ่านถอยหลังมา
แพ้ตัวเดียวเลยเนี่ยเปิดบอลไม่ได้
อ่า
ถอยหลังก้าวนึงเออ
เขาเสิร์ฟตายเลยกู
เนี่ยมองมุม
อัน
นั่น
ออกก็น่าตรง
ไม่เป็นไรอันทำได้
เนี่ยก็บอกแล้วถ้าเลยไหลอะออกก็จะยกกี้ยกนี่แล้วเลยไหลไหมล่ะ
นี่ ตายพอดี
เฮ้ยเขารับเขาไม่ได้เลย
ลองดูเผื่อได้ป่ะกัน ลองดูเผื่อได้ลูกโดน
ที่ขยับขึ้นไปแย่เดี๋ยวก็รับไม่ทันแล้ว
อ่านถอยมาอ่านถอยก้าวนึงเออ
เออโอ้ยตั้งนานแล้ว
มันออกมาสี่ลูกแล้ว
เออ
รับทุกลูก
มัวรับตะพึดอยู่นั่นเนี่ย
ไม่จะลองนะว่าจะลองดูว่าได้ไหม เวลาซ้อมเนี่ยรับได้กันนะแต่ถ้าแปลจริงยานะ
หยดยอด
จะหาย
ไม่ต้องแรงมาก
อึดตุ๊ตุ๊บุ๋ย
ไปตัวเดียวเลย
ไปกลาง
เอ้ย
ไปกลางตลอด
เล่นกันสองคนนะเราไม่ต้องให้คนอื่นเล่นเลย
เออ
ตัวมีตัวเก็บอยู่ตัวเดียวนี้
ยอดนะ
เออ
หนามนิดเดียว
ฮะ สิบห้าต่อแปด
เอ๊ะทางไหนนำ
ไม่เป็นไรเอาหน่อย
เขาสิคะ
ไม่เป็นไรเอาไม่ตบมือหน่อย
กรรมการ ทางไหนนำ
ตบมือหน่อย
ว่าแล้วต้องเชียร์บ้านเราบอกบ้านเรานำเลยนี่
เอาเดี๋ยวกลับไปเล่นดีกว่า
โอ้
กลับไปเล่นที่ชัดฝาง
เออ
กรรมการลงหรือออก
เมื่อกี้โดดดีแล้วแต่ข้อมือ
ดีเปล่า
โน่นลูกบอลนั่น
กรรมการว่าไงออกก็ดี ฮะ
ลุงลุงใส่น้ำให้
ออกต้องทำนี้ดิไปทำนี้ก็นึกว่าดี
อันนี้เหรอเยอะเหรอ
แดงปัดเลยครู
น้ำให้ครูบอยปะ
กรรมการเล่นทั้งงงเลย
แดงอะครู
ไปแล้วลูก
ครูไม่อยาก
กิน
แล้วลุงเนี้ยสวยแล้ว
จ้าเอ๋
อยากกินข้าวโพด
ฟังครู
ข้างหน้า
เอากิน
ครูครูครูไปหันฟ้าเขามีร้านอยู่ร้านหนึ่งครูร้านน้ำแข็ง
อร่อยเหรอ
มีแม่น
กูกลัวมันโต้ไม่ข้ามยังไงเอ้ยเสียวเออ
บิบิงซูหรือว่าไงน้ำแข็งใส
แข็งใสครูแต่มันเป็น อยู่ในตลาดเลย
อร่อยจัดเลย
มีน้ำกะทิ
อ่า
เออ
เออต้นไกลแล้วมันไม่ได้เลยว่ะ
มีทั้งข้าวโพ
มันตะโก้
ดฟักทอง
ทำให้เด็กตัวเตะตัวเตะบอลมันยาวมันเปิดแล้ววิ่งมาเตะผมไม่ทันไม่ทัน
ล้างหน้าเหนียวหน้า
พริกพยายามจะไปตรง
ตี ยอดตัวตั้ง
ไปตรงอื่น
ออกไหมนะนิว
ตีลูกเร็วเออมันไม่
อ้าว
เอา
ไม่บอกกันนะ
ปลาพิน
เป็นไรเอาไหม
เออ
ตั้งใจอย่างเดียว
สู้ๆจิลูกสู้ๆ
ตั้งใจอย่างเดียว
สติสตังค์ต้องอยู่กับ <laughs> มันสั่นหมดแล้วลูกแล้วนะ
หิวข้าวแหละ
ตื่น
ย่อไว้ย่อไว้
ยังตื่นสนามอยู่ เดี๋ยวชินเดี๋ยวชิน
ยังไม่ถอยหลังเลย
ขยับลงมาที่ลูกเอ้ยเผื่อเขาแรงพลิก
ไม่แรงแล้วเติมธรรมดา
จริงเปล่า
บุ้งเลย
ท่าเนี่ยนะจะตบยังไงก็อย่างนั้นนะ
น่าเห็นไหมนะ
ค่ะ
เออ
เอาเลยบีม
อืดอืดอืด เอาเอ้ยเอ้ย
เอาจัดการ
เออ
เอ้า
ลั่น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 
ขออย่างนี้สิบลูก
สิบลูกเอาเอาศูนย์ออกเนี่ยเหลือหนึ่ง เออจริงเอาแล้วไว้เอ้ย
โอนเสิร์ฟดีนะเนี่ย
เสิร์ฟดีทำไมตัวเล็กอ่ะเออตัวเล็กเสิร์ฟดีอ่ะ
พลิกพลิก อ่า
เออ
มึงระวังเป้าแตกนะลูก
สองสามปีกัน
เออมันลีลาเหลือร้าย
หยอดใกล้ๆนะหยดใกล้ๆเลย
มีหัวแล้ว
ใกล้ๆเลย
นี่นี่นี่นะบอนะเออบอนะเออ
เออ
นะ
มาได้เด้อ
แต่ว่ายอมไปไอ้หัวรวมไป
กินเออเออ เอาพริกดิ
ฟ้ากินได้นะฟ้า
เอาไหมเอาไหม
เอาระวังหนู
เด้อ
เออเอา
ไหม
โอ้ย
ฝั่งนู้นเอาฝั่งนู้นฝั่งเราไม่เอา
ดอกกระแดกดอกกระแดก
เราโดดต่ำไงถ้าโดดสูงอันนี้สวย
คิดดีแต่ยังทำไม่ได้
อ่า
ไม่เป็นไร
มืดก่อนเนี้ย
ฉันปืนลงเพ
แพ้ก่อนเนี้ยอืด
โกงได้
เอ
นี่
อ
ลูกนี้ กินเต็ม
คู่นี้เสิร์ฟดีอ่ะ
มันไม่ค่อยกล้ากัน อันเสิร์ฟให้ครับ
ไม่ค่อยมันไม่ค่อยมั่นใจไงตัว
พาติเน
ไปหาคนเก่งเยอะ
เร็วเด้อ
ไออัน
กินตี
ไออันโดนซ้อมน่วมเลย
ดักไว้ที่
นิ้วมือ
ยอมตาม
ใครชวนมา
ใครชวนมาป้าเนี่ย นิ้วสู้ๆลูกอย่ากลัว
อย่าไปหย่อง
เอาละ เออ
เออไอวิมันมานี่ว่ะ
เดี๋ยวบุ้ย
ใครเขาถอยหลังมัน
ไอวิวันวิภา
วันที่พาไม่มา
เขาเข้าโรงพยาบาลเปล่า
อ๋อเออ
นิววิ นิววิเป็นไร เป็นไร
เออออกไปบ่อยลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเข้าโรงพยาบาลเปล่า
หรอ
เขาเจ็บข้อ
เสิร์ฟให้ข้ามอานนท์
ไปดิ
มึงต้องเอาชัวร์ๆสิลูก
กลางร่มบ้างโอ้โหบังบอลให้เขาบ้างดิ
ป้าติ๋วต้องว่าวอีสานถึงจะมีพลังนะครับ
อ่า
ไอ้หนุนนะ
ออกอีกแล้ว
ไปลูกแรกก็ออกแล้ว
คืบหนึ่ง
ผิดไงหรือยี่สิบ
ยกแขนสามที
อ๋อ
เลย
สิบกับสิบสองไง
ไม่เคยถามนี้เลยเขาเลยไปหมดเลยไง
บุย
โอ้ย
หนูว่ายี่สิบ
ข้ามแล้วไงยี่สิบไง
เนี่ยนิ้วตบลูกนี้ก็
น่าจะยี่สิบ
นี
โอ้
่
ไออันไอนี่ ไม่ top form เลยอัน
สิบสาม สิบกับสิบสาม
เฮ้ยสามแต้ม
ขยับลงมาลูกโอ้ไม่แรงแล้วมั้ง
สามแต้มตบ ตบอีกสามที
เอาได้เอาได้
คนนี้เขาเสิร์ฟเก่งนะ บุย
นี่นะ
เออ
ไม่เน้นแรงอะเน้นชัวร์อย่างเดียว
ไป
เออ ระวัง โบ๊ะเบ๊ะ
สังเกตแล้วเขาชอบไปหัวเสาแล้วตีเฉียงมา
อืม
ตรงมันรับง่ายไงครู
อืม นี่ก็ต้องเทไปรับอย่างนี้นะ
สองข้างเลย
เออ
แพ้ยังแพ้ผู้หญิง
เลิกกิน
รับไหมรับไหม
ได้ไม่ได้เอาเนี้ย
เทไปรับอย่างนี้
นั่น
มหนึ่งมสองปห้ามหกมีหมดเลยว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ยี่ห้าเลย
ครูคนใส่ก็สวยไม่เห็นเนาะ แต่ไม่ได้ใส่
เด็กตัวน้อย
เก่ง
เฮ้ยไอตัวเล็กก็เติบดีแล้ววะ
อ้าวอ้าวอ้าวเออเอาอันนี้นุ่น
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออ
โอ้
โอ้
ลูกอีสาน
ไม่ว่ากันหันหลังไม่ได้หันหน้า
กินข้าวเหนียวมา
ถ้าหันหน้าแล้วสวยเลย
ชอบกินกู
แต่กินข้าวเหนียวมาไม่ได้ใส่ลืมมีใคร ไม่ได้
สิบเจ็ดนะมั้ง
โอ้ยตัวเล็กเติบคนเดียวสี่ลูกแล้วเนี่ย
บอกแล้วว่าเขาเสิร์ฟเก่งน่ะเห็นไหมนะ
เอ้า
อ่าน เราจะแพ้อย่างเงี้ยแหละเสียอย่างเงี้ยแหละ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเจอนมแม่ตัวเล็กกันดิห้าแต้มแล้ววะไม่เคยเสิร์ฟได้เลยเนี่ย โอ้
ไม่น่า
ลูกมาไม่แรงไง ข้างนอกโอ้โห
เอารับลูก
เฮ้ย
เออ
เออต้องไอ้หนุ่นต้องไปช่วย
เออตกหล่นไง
ย้อยมาตกตุ๊บ
แบบไม่แรงแต่ว่า
วันนี้คุณพาสนีไม่คึกคืน
เออภาสินีเป็นไรวะ
โอ้โ
ออก
อกหัก
ห
เขายืนหัวเข่า
ไม่โดดเลย โดดหน่อยโดดหน่อย
พลิกระวังออก
รองเท้าหนักถอดทิ้งเลย
เอ๊ะไม่ต้องโดดไปยืนสูงตีไปนู่นเลย
อ๋อพริกมันติดตรงนี้
เออ
เออ
อ่านออกอีก
โอ้โห
ถอยได้น้อย
เกือบสวย ถอยหลังไปสองเก้าเสิร์ฟพอดีเลยลง
สิบสองต่อสิบแปด
ต้องให้เสิร์ฟแล้วตัวละร้อยเลย
เออ
มาแล้วยาวเปิดบอลไม่ได้คราวนี้ยาวแน่
เกือบสวยเลยอ่ะ
เออเฮ้ย
เล่นอะไรเสิร์ฟอย่างเดียว
ไอ้อังอัง
โดนกินยาวเลย
ขยับลงมาลูกเขาแรงลูก
ขยับลงมาอีก
จะได้แล้ว
เลยหัวไม่ต้องรับ
ย่อไว้เลยไหลออก
โบ๊ะ
โอ้มัน
นั่น
เก่งเก่ง
มันตบหลังลูก
ขยับเข้าไป
มันตบหลังลูกลูกมันจะหมุนมาแบบ
บีบเข้าไป เอ
มันตีหลังลูกนะตีหลังลูกลูกจะลูกจะหมุนลงมา
อย่อไว้
ลูกมันจะมุดลง เอาไหม
ออก
เออ
ถ้าเปิดมือเมื่อไหร่ก็ออก
ลูกบอล
เท่าไหร่แล้วแต้ม
ดีไม่เอาบอลแล้วนะ
ใครนำ
จะลนทำไหม ท้องที่จะลนทำ
ทำไมไม่ให้ทีมนำมั้งอะ
เอาพูด
ไม่เล่นเป็นอย่างเดียวแต่ดูไม่เป็นแล้วผมไม่รู้ว่าใครนำ
ออกอีก
แก้ว
เกียร์
เสียโดยปริยาย
ไม่ให้เสิร์ฟไม่ต้องซ้อมอะไรเลยอัดขออาทิตย์เดียวแล้วเสิร์ฟอย่างเดียวเลย
ยังไม่ต้องรีบกลับบ้าน ไม่ต้องกลัวจะรีบกลับบ้าน
เพราะเวลาเสิร์ฟเวลาซ้อม
โอ้ย
ออก
เสิร์ฟเยอะ
ออกออกออก
เอา จะรีบไปไหนเนี่ย
ถ้ามันเสิร์ฟไม่ชัวร์ไม่ต้องให้เล่นทีมแค่นั้นแหละ ว่าเสิร์ฟไม่ได้เลย
เออ
ไม่เล่น
เดี๋ยวไม่เอาอีกเดี๋ยวไม่เอา
เอาหาตัวใหม่อีกโอ้โหตัว
ไม่ได้ใครเลย อ๋อ
โอ้ยนี่เล่นดี
เออ
โอ้เละแจกให้เลยอะ หลังโดนตบ
อ้าวหน่อย
เอาเลย
อึด นุ่น
โอ้โหบอกมาเลอเลยนะ
ใกล้ๆนะดิดไปไหนล่ะ
ไปหาคนอย่างเงี้ย
เก่งงัดออกมาดิ
ตัวเล็กในทีม
เขามีแต่ปอทั้งนั้นอะไรเงี้ยประถมทั้งนั้นอะไรเงี้ย
น่าจะมีมัธยมด้วย
มัธยมคนเดียวสงสาร
เบอร์ห้าเงี้ย
เบอร์ห้า
แต่ไม่กล้าเล่น
ว่าเบอร์ห้าน่าจะมัธยม
เพราะว่าที่เรามันจะเล่นเพราะ
รับลูก
มันจะเล่นทุกตัวเลย
อ่านิ้ว ริ
จะได้ทุกตัวเลยแต่ไม่กล้าเล่นเลย
ยิง ดิมริ
ดูดิมั่วก็ได้ก่อน
อุ้ย เอารับลูก
นะบอกมาเลอเลยนะ
นุ่น ได้แล้วเออ
เล่นดีกว่าเล่นดีกว่าใหญ่แต่ไม่กล้าเล่น
สิบสี่เอ็ดเนี่ย
โอ้โหเก่ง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  เอาละวะกิ่งพวละวะตบพวเลยนะ บวย
โอ้โหตัวเล็กเล่นดีกว่าตัวโต
เฮ รับ นิ้ว ปึ๊ก
ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ด
เออ
สองแตก ออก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 
เอ สู้สู้สิลูก ปีเป่าปีเป่า เออนี่เก๋นี่ ไปเลย โอ้
ออกเออไหลแล้วไหลแล้ว
ออก
กิ่งรัวๆกิ่ง
อย่าเสิร์ฟไปหาตัวใหญ่
ใจเย็นใจเย็น
จะเสิร์ฟไปหา เอ้ย
อืมต่ำไป กดไปหน่อยโยนต่ำไป
ทีแรกกำลังดีพอเริ่มพอลูกหลายๆลูกหมด
หกลูกเอง
ตัวเล็กกำลังน้อยไปหน่อย
ตามเหรอ
เอารับเด้อ
โอ้โห
บริ
อ้าวเสร็จเลย
ทำไมกล้องกูที่มันมืดจังเลย
โดด
นี่มันกระโดดอย่าพาบังอะพี่
โดดบล็อกมันตกแบบว่างเข้า
หันหน้าตรงๆ
สิบสามสิบหก
มันกลัวหน้าแหกเลย
เก่ง
แล้วจริง
โอ้
ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
ฮะ เอาคนตัวเล็กนี่
นู่นนู่น
ดูทำเดินนะดูท่าเดิน อ่ะให้คุย อ่าคุณเสิร์ฟอะไรนะ
นะ
โอ้โหแต้มเดียวเกมแล้วเหรอ
ลูกบอลเราก็ได้
เราเสียเองไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
มากมาย
วันนี้พี่อันไม่คึก
อามเจ็บขาเหรอ
ไม่มีพวกหรือเปล่า
ยกให้ถึงสิ
ตบสวยจริงนะชนะแล้ว โอ้ย